ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ช่อง The Best Tanker 08 กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ในเกม World of Tanks Blitz กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เรากลับมาอยู่ในช่วงรีวิวรถถังกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็จะกลับมาอยู่ในกันช่วงรีวิวรถถังเจ้า fv 4202 นะครับ อ่ะ S4 ยังไม่ถึงคิวอยากมารีวิวคันนี้ก่อน <laughs> ไม่รู้ผมอันนี้ S4 เป็น request ที่ขอมาประมาณชาติเสร็จแล้วว่าพี่ขอ S4 เลยบอกว่าผมแต่ตอนนั้นผมบอกว่าเออผมยังไม่ได้ต่อ S4 ไว้ก็เดี๋ยวขอพักไว้ก่อนเดี๋ยวมารีวิวเจ้า 422 ก่อน ซึ่งผมเคยอัดคลิปนี้ไว้แล้วแต่ว่าคลิปนั้นมันเจอทีมที่มันคุณภาพเกินไป ก็ไม่ต้องพูดถึงความหมายจริงๆนะใครเล่นเกมนี้ก็น่าจะรู้ครับว่าทีมคุณภาพ ไม่ได้พูดจริงอันนี้คือประชด <laughs> ซึ่งทีมคุณภาพนะก็เออช่างมันเถอะไปเรื่องอื่น <laughs> ซึ่ง422นะคันนี้ผมอัพรถถังโพสรถถังยังไม่เต็มแล้วก็อุปกรณ์ผมยังไม่ได้ใส่เลยอันนี้พูดคร่าวๆไว้ก่อน แล้วก็คันนี้เป็น tier 10รถถังกลางของอังกฤษนะผมตอนนี้อังกฤษผมมี2สายนะแต่ว่าคิดว่าถ้าจะต่อก็น่าจะต่อสัก2สายคือน่าจะเป็น FB 405 กับFB 205B ส่วน183เนี่ย ไม่คิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่ต้องต่อมันเพราะว่ายังมีเงินไม่มากพอแล้วก็ยังไม่ค่อยอยากได้มันเท่าไหร่ก็ สำหรับ 422 นะ FV 4202 อันนี้ผมขอเรียกมันสั้นๆว่า 4202 นะ เพราะว่าไม่อยากชื่อเรียกชื่อ FV มันไม่รู้เป็นไรติดปากมัน ซึ่งต่อมาจากCenturion 7/1 นะ ผมเคยรีวิวเจ้าคันนี้มาตั้งฉายาว่าไอ้ชาดำของเรานะ Centurion 7/1 ซึ่งใครเคยดูคลิปนะครับจะรู้ว่าสายต่อจากสายเนี้ยมันจะมีความพิเศษคือมันจะมีของลูกคีทองอ่ะก็คือเดี๋ยวจะเปิดแท็กกระสุนให้ ซึ่งคันนี้นะใช้กระสุนหลักเป็นลูก APCR นะไม่ใช่ลูก AP ธรรมดาเป็นลูก APCR ซึ่งเป็นกระสุนเจาะเกราะแข็งอยู่แล้ว แล้วก็ลูกระเบิดแรงสูงนะจะเป็นลูก HE ปอกแดงนะสีแดงแรงฤทธิ์นะยิงนัดละ400ถึง500 damage นะก็คือลูกคีเนี่ยครับคือจะเจาะประมาณ183นะคือแบบยิง ยิงล่าง sup con เข้า ยิงหลัง ATB เข้าคือลูกคีเนี่ยคือมันคือของ183แหละคือเจาะเท่ากันเลยเจาะเท่ากันหมดเลยแต่แค่พลังอำนาจมันต่างกันไงอันนี้มันเป็น MT ไงแบบ MT ยิงนัดละพันก็ไม่ใช่ใช่ไหมแบบนั้นละ1,400ก็เกินไป แล้วก็คันนี้นะผมจัดยุทธปัจจัยเป็นชุดเครื่องมือสารพัดประโยชน์ชุดเครื่องมือแล้วก็เป็นอะดรีนาลีนนะส่วนยุทธภัณฑ์ผมจัดเป็นชาดำกับพุดดิ้งเอ้ยพุดดิ้งกับน้ำชา ชุดป้องกันแล้วก็เป็นชาดำแล้วก็คันนี้นะลืมพูดถึงประสิทธิภาพเลย ความเสียหายต่อหนึ่งนัดอยู่ที่350นะก็คือจะเป็นลูก AP ธรรมดาอยู่ที่ประมาณ300แตะ damage ต่ำสุดคือ200ไม่เกิน250ไม่ต่ำกว่านี้แน่นอนเพราะว่าต่ำสุดคือ270นะประมาณนี้ก็คือแบบ damage ต่ำสุดแล้ว damage สูงคือติดคิลูก AP คือประมาณ400นะส่วนลูก HE เนี่ยประมาณ400ขึ้นถึง500ติดคีหน่อยก็600แต่ยังไปไม่ถึงผมยังไม่เคยทำติดคีได้เลยส่วนเกราะคันนี้นะอยู่ที่ 107.8 นะแล้วก็ความเร็วอยู่ที่37แล้วก็การหมุนตัวอยู่ที่ 50.49 ซึ่ง ถือว่าเรื่องเกราะคันนี้ถือว่าข้างๆค่อนข้างบางข้างๆคือบางมากส่วนข้างหน้าเนี่ยหัวเขาก็ ยังไงจะมีจุดหนาแต่ไม่หนามากถ้าเกิดเป็นพวก TD แรงๆหรือ HT เนี่ยก็ยิงเข้าสบายถ้าเกิดเป็น MT อาจจะต้องเล็งดีๆหน่อยแต่ส่วนใหญ่เขาจะเล็งแบบเล็งเพจล่างกันส่วนจุดแข็งคันนี้มีแค่จุดเดียวก็คือเพจหน้าเขาก็ค่อนข้างหนานะคือเพจหน้าเขาเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นแนว slope ที่แบบเป็นสะท้อนกระสุนได้ดีเลยส่วนเพจล่างก็เหมือนเดิมปกติยิงเข้าแล้วก็เพจหลังก็ไม่ต้องพูดถึงอะอร่อยเลยไม่มีเกราะเพจหลังอะเกราะน้อยมากแล้วก็ไม่เข้าใจว่า มันจะทำส่วนหัวให้มันเฟี้ยวทำไมแต่มันก็เท่นะมันจะมีไอ้2ตุ่มเนี่ยไม่รู้ออกมาทำไมแล้วก็มีตุ่มข้างหลังอีกอันหนึ่งแล้วก็ เรื่องเด่นจุดเด่นคันนี้ก็คือมันมีลูกคีทองบวกความเร็วแล้วก็เกาะสะท้อนเยอะเกาะอันนี้มันสะท้อนเยอะมัน DPM เยอะเกาะผีมันเยอะก็ไม่ได้เยอะเลยมากแต่ว่าถ้าเกิดยิงไม่ดีๆก็อาจจะยิงไม่เข้าแบบไร้สาเหตุก็แบบเกาหัวไปแต่ละคนเลยแล้วก็ ไปรีวิวกันเถอะ สาธุเจอทีมดีๆเถอะ มาครับอยู่ก่อนแน่อยู่ทุยเกมแรกอยู่กับห้อง tier 10ชิบหายแล้ว10ล้วน ขอแล้วนะทีมดีๆไม่ต้องดีมากแต่อย่างน้อยก็ แพ้1ตาจาก3ไม่อยากแพ้2จาก1 2จาก3มันทุเรศเกินไป ชิบหายแล้ว เดี๋ยว กลับมานี่ไปไหนสไนอะไรครับ ก็ไม่น่ากากนะผู้เล่น5 ปี หรือกากวะ เริ่มมีสมองขึ้นมา1 EA แล้ว เห็นคำว่าแอมสไนนี่ปาดเหงื่อเลย หาเหยื่อยิงทองลูกคีทอง แพทเทิร์น AFK เหรอ เอาไป18 damage ลูกคีทองกูเรียบร้อยอ่ะตังหายไป 10,000 แล้วHT HT Hello HT คือผมเป็นคนยังไงอ่ะ แต่ใครที่เล่นสาย1 8 3จะรู้ว่าลูกคีทองมันเสียค่าใช้จ่ายเยอะมากครับคือไม่ได้กลัวกระสุนหมดแล้วหรือว่ายิงไม่เข้าคือมันเสียค่าใช้จ่ายเยอะครับเนี่ย ไม่อยากใช้ลูกคีทอง 50M เก็บเลย ชนไปเลย อู ลูกธรรมดาตกประมาณ300 damage กว่าๆนะก็ถือว่าเป็นโอเค damage ไม่ได้ต่ำอะไรมาก ตายซะ โอเคได้รอยหลังฟรีๆแล้วมาถึงแนวหลังเรียบร้อยแล้ว ลูกคีทองยัด E100 บังได้ที่มากไอ้ห่า เอาไป409ฟอร์ส500เมื่อกี้ ชิบหายแล้วยิงไม่เข้า ตังผมเตรียมหายไป 20,000 ได้แล้ว <laughs> ทำไมเกาะมันหนาจังวะ500นี่ติดคีลูกคี วัดยิงไม่เข้า ยิงไม่โดน ฟอสก็ยิงน่าจะยิงไม่โดนนะเมื่อกี้ฟอสยิงมาแล้ว อู้444ชนมันเลยอู้ มานี่คังว่า โอ้183ลุงนี้ไปเก็บฟอสดีกว่า เตรียมเห็นตังติดลบได้เลยรู้อนาคตเลย2,000ลูกคีทองไป4นัดใช่ไหม5นัดอะ เตรียมเห็นตังถูกลบได้เลย แน่ๆตังติดลบ ใช่ไหม โอ้ โอเคไม่มาก 3,580 นะครับก็ตอนแรกก็ชนะไปนะครับได้ damage รวม 2,153 นะครับทำอะไรได้1คันแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยจะเห็นว่าค่าเติมกระสุนเนี่ยหักไป 24,000 อันนี้คือค่าของลูกคีล้วนๆเลยนะครับ ไปเกมที่2ครับเกมต่ออยู่ห้อง tier 10ล้วนอีกเช่นเคย แล้วก็หวังว่าจะอ้าวรวมตก หวังว่าจะเจอทีมมีคุณภาพนะ
Time to roll out.
เลือกคันนี้ประมาณ 1,800 นะแต่ผมยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์ถ้าเกิดใส่อุปกรณ์น่าจะประมาณ 1,850 หรือ 1,900 แต่ไม่น่าถึง 1,900 นะมันเยอะเกินไป MT เขาไปไหนอะ ทำไมมันเงียบจังเลย เขามีวิกนี่ ว่าแล้วมันไปอฝั่งนู้นกันหมดเลย และก็เป็นตามที่คาดไว้คือมันต้องไปอฝั่งนู้นดีแล้วล่ะเดี๋ยวจะได้ยิงฟรี นั่นไงวิกมันอยู่ตรงนี้ ช่องไม่มีว่ะแป๊บนึงนะ183เต็งใครโดนไป500อ่ะ เอาอีก300ไปให้ เอ้ยยังไม่โดนอ่ะตายแล้ว อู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 เรียบร้อยแตก คำเฮียวิก วิกก็เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย400ให้ไป ให้อีก400ไม่เข้า ตาย ไม่เข้าชิบหายแล้ว ผมไปเก็บ T57 ก่อนดีกว่า เกมนี้ตึก โอ้ บอสทำไอ้7หลังแหงไปแล้ว อ้าวตาย
Vehicle knocked out. Objects destroyed. They're hit. Punched right through their armor.
อู้เกือบไปแล้ว
Enemy is hit.
ใช้ AP เพื่อความชัวร์
Enemy armor is destroyed.
อู้ แววโดนหักตังมาแต่ไกลเลย อู้
They're knocked out.
5 kill 4,000 กว่าๆโอเค โชว์ฮีโร่ไปตานี้ น่าจะหักตังค์แน่ๆ ได้มา 12,000 สุดยอดนะ 4,377 damage 5 kill นะ เมื่อกี้เกือบโดน WZ ฆ่าตายแล้วแต่ดีนะม้วนทัน ไปเกมที่3 ห้อง tier 10 tier 9นะ ห้องนี้ก็เป็นห้อง tier 9 ห้อง tier แรกเลยในการอัดคลิปของเมื่อกี้ ผมเกือบโดน WZ ฆ่าแล้วดีนะ เห็นเมื่อกี้เงียบไปก็น่าจะไม่สงสัยกำลังจริงจังตัว Serious Gamer บอกแล้วคันนี้มันดีที่ตรงที่มีลูกทีทองไง ไม่งั้นผมต้องเสียเวลากับการเก็บ WZ ไปนานอยู่เหมือนกันนะ
Move out.
แพ้ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรหรอก ชนะไป2แถมได้โชว์ภูมิไปไม่เป็นไรอะ ผมลืมพูดจุดแข็งคันนี้ไปอย่างหนึ่งคือ มุมกดคันนี้ค่อนข้างเยอะนะ จะเห็นว่าโอเคเขาไม่มี MT ดันได้เลยเขาไม่มี MT ต้องคอยหลอยเลสไน ฝั่งเขามีTD คือแจ็คแพนเทอร์ E100 กับแบนเจอร์ใช่ไหม โอเคลอยหลังได้มันผมไม่ไหว หาจุดสไนดีๆ จุดที่ทีไม่สามารถยิงได้คือจุดตรงนี้ใช่ไหมใช่ มุมกดมุมอับที่ดีๆยิงไม่ได้ เฮ้ I'm coming เฮ้เอาใครก่อนดี เอาข้างว่าก่อนเลย เอาไปปุ๊บหนึ่งนัด ตรงนี้หลอยรัวๆครับ ไม่ต้องกลัวทีดีเขาสนใจแล้วเขาสนใจผมแล้ว
Nice shot. Penetration.
หลอยรัวๆหลอยฟรีครับ
We've just stinged them.
ลงทีดีมาแล้ว เตรียมหลบและย้ายที่ การมาหลอยอันนี้ก็ต้องมีเวลาจำกัดนะเนื่องจากว่าพอทีมเขาเริ่มหันมาสนใจเนี่ยก็ให้ต้องรีบถอยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตายโดยไม่มีสาเหตุ เราเป็นตัวพลิกเกมของเขาเลย คนทั้งทีมมาคาดหวังว่าที่ MT คือผมคนเดียวนั่นแหละ
Enemy is hit.
เย้ยเมื่อกี้ติดหินนะเสียเวลาไปเยอะเลยแหละ ข้างล่างไหวไหมเนี่ยโอ้โหดูเหมือนจะไม่ไหว ชิบหายแล้วลงไปแล้วก็ตาย เอาไงชีวิตดี โหตอนนี้แพ้ว่ะแพ้หมดรูปเลยอะ โอ้ลืมใช้ลูกคีทองไม่เป็นไรไม่เป็นไร นูบที VKLO เออกูว่านูบเหมือนกันแหละ โอ้ลูกคี ยิงเขาไปเยอะชิบหายแล้วตรงนี้มี JGR อ๋อข้างหลังมีคังวา น่าสมเพชโดนเดียว8ค่ะ เอานี่อะไร เอาขยะส่วนหนึ่งเอ เอานี่อะไรเอาดักคิวแรก เอาตัดจบคลิปเลยไหมเอาใจตัดจบคลิปเลยไหม เอาใบแดงไปเลยครับพี่ พี่ครับเอาใบแดงไปเลยนี่ทำอะไรครับเนี่ย Mister fucking cloud India player เออ just die already เออไปตายไป ความฉลาด1 EA แล้วก็ตายซะ โหการประจันหน้าอะไรกัน ไม่มีชั้นเชิง ตายซะโง่ อู้ เปลี่ยนไปมุมกล้องไหนก็ระเบิดทุกคันเลยสกอร์1-7โอ้โหสุดยอดทีมครับ หัก 5,000 2,072 ก็โอเค ถือว่าแพ้ก็แพ้ไปไม่เป็นไรเราได้ตาที่2กับตาที่1ไปแล้วก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะกับการรีวิวเจ้า fv4202 นะหรือจะเรียกยังไงดีน้ำชาชาดำเพิ่มเติมคือใส่น้ำตาลก็คือหวานขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นประมาณนี้เกี่ยวไหมวะช่างมันเถอะไม่เป็นไรตั้งฉายาเล่นไปครับก็ใครอยากมาโดนอยากเล่นลูกคีทองแบบแต่ไม่อยากต่อสาย1ไป3ก็มาสายเซนจูเลียน7/1ก็ได้แต่ว่าผมจะเตือนไว้นะคือมันทรมานนะ tier 9มันขยะคือ tier 9เจอ tier 8อ่ะมันก็ง่ายชนะสบายๆแต่ถ้าเกิด tier 9เซนเจอ tier 10นี่ก็แบกยากนะแบบไม่ค่อยมีคนต่อสายนี้ใครจะต่อเสียงสวนมาก็จะส่วนใหญ่ก็จะใช้ดาวข้ามเลยเพราะว่ามันขายคันนี้อยู่ประมาณ225,000นะ225,000ก็ไม่แพงอะไรมากถ้าเกิดเทียบกับพวก tier 10คันอื่นก็ถือว่าอยู่ในขั้นถูกแล้วเกิดมายิ่งลดราคานะโหเหลือ160,000อ่ะแบบถูกมากเลยอ่ะใครอยากได้คันนี้ก็มาโดนกันได้ในสายวิจัยเซนจูเลียน7/1นะก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของเราด้วยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย